ตัวเนี้ยแม่หนึ่งสามห้าเห็นไหมคะ ปัจจุบันนี้หกร้อยกว่าแล้ว
อ๋อ ครับ
ที่ว่าอายุเขา มากมันต้องดูตามเบอร์
ครับ ก็คือเบอร์ที่ขาหลังก็คือจำนวนเบอร์จำนวนตัว
ตัว ค่ะ
คือศูนย์ศูนย์หนึ่ง
ใช่ค่ะ ใช่
แล้วศูนย์ศูนย์หนึ่งตอนนี้อยู่ไหม
ไม่มีอยู่
<laughs>
เนี่ยมีแก่สุดเนี่ยเบอร์หนึ่งหนึ่งร้อยกว่าเนี่ยสองตัวนอกจากนั้นก็ไม่มีแล้วค่ะ
อ๋อครับ แล้วเบอร์ล่าสุดตอนนี้
หกร้อยสิบกว่าเนี่ยค่ะ
อ๋อ สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับ WasanNoy Channel วันนี้ผมอยู่ที่ ND Farm ตำบลหมกแถว อำเภอหนองขาหย่าง จังหวัดอุทัยธานี มาพูดคุยกับคุณป้าอัมพรนะครับ เจ้าของฟาร์ม วันนี้เราจะพาไปเยี่ยมชมบรรยากาศการเลี้ยงวัวภายในฟาร์ม จะเป็นอย่างไรเราไปติดตามและชมกันเลยครับ พูดคุยกับคุณป้าอัมพร คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปพาเยี่ยมชมฟาร์ม
ค่ะ
ว่าที่นี่เลี้ยงการจัดการฟาร์มยังไงเนาะคุณป้านะครับ
ค่ะ
โซนนี้จะเป็นโซนของ
แม่พันธุ์
ของแม่พันธุ์
ค่ะ แม่พันธุ์คลอด
ครับผม
ค่ะ
เขาจะอยู่อย่างนี้เลยนะคุณป้า
ยืนลงอยู่อย่างนี้เลยจนกว่าจะหย่านมอะค่ะ
อ๋อ
ถ้าหย่านมถึงจะปล่อยออกไปค่ะ
นะครับ ผมขอถามเหตุผลหน่อยทำไมถึง มีเป็นปูนพื้นยาวไปถึงตรงนู้นและเป็นดินตรงนู้น
เออปูนทั้งหมดมันก็ไม่ค่อยดีอะค่ะต้องมีดินให้เขายืนด้วยบ้าง
ครับ อืม ครับ
หาแต่ถ้าเวลาคลอดใหม่ถ้าเขาอยู่พื้นดินจะดี แต่ถ้าพื้นดินทั้งหมดมันก็จะเละ
อืม บางทีฝนตกก็จะแฉะเนาะ
ก็เลย ใช่ก็ต้องอย่างนี้ค่ะ
บางทีเขากินขี้เยี่ยวลงไปก็จะ
ปล่อย ใช่ค่ะ
เป็นโคลนเป็นตมอยู่ตรงนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
นี่นะครับ
ค่ะ
<laughs>
สองเดือนกว่าแล้วค่ะ
โอ้สองเดือนเอง
ค่ะ ยังไม่ได้ขุดเขาเลย
อ๋อครับ
เสาร์อาทิตย์เนี่ยต้องทำเขาแล้ว
นี่จะเป็นแม่เลี้ยงลูกนะครับ
ค่ะ
ตัวนี้ อาหารอย่างนี้ก็คือให้เขาครั้งเดียวก็คือจบละหน้าที่
ค่ะ ตอนตอนจะตอนเย็นจะให้อีกครั้งแม่ลูกอ่อนอันนี้แยกให้ลูกเขากิน
นะครับ
เนี่ยเขาเข้ามาจะกินอาหาร
นี่เป็นอาหาร นะครับ
ค่ะ
เป็น ซี พี เนาะตัวนี้
ค่ะ
เป็นอาหารข้นนะครับ เป็นอาหารเม็ดแบบนี้เลย
เป็น ซี พี อาหารวัวเด็ก
ครับ
กั้นไม่ให้แม่เขาแย่ง แม่อย่างตัวเนี้ยเขามีปัญหาแม่เหยียบเห็นไหมคะ
ครับ
หูแหว่งไว้หน่อยหนึ่ง
อ๋อ
เขาอยู่ปูนอะ
ครับ
ถ้าอยู่ดินได้จะดีมากเลยล่ะแต่คราวนี้เรา
อืม เวลาเช็ด เก็บทำความสะอาดเนาะมันก็จะลำบากนิดนึง
หน้าฝนเละมากอะค่ะ
ครับ
ต้องเราก็ต้องพื้นที่ต้องกว้างกว่านี้เยอะถ้าอยู่ดินนะคะ
อืมครับ
พื้นที่ต้องกว้างแต่นี่เราอยู่เนี่ยวัวยานมแออัดยัดเยียดมันก็จะเละ
ครับ อืม โครงสร้างใหญ่มากนะครับอย่างแม่นี้ก็ ร้อยเจ็ดสิบบวกเลยมั้งผมว่าเนี่ย
น่าประมาณอย่างนั้น
ผมก็ร้อยเจ็ดสิบสองแล้วเนี่ย
ค่ะ
นะครับเหมือนดีไม่ดีสูงกว่าผมอีกนะ
ที่นี่มันมีสองเผ่าพันธุ์ค่ะสองตระกูลเป็นจะเตี้ยเตี้ยเตี้ยหนาหนาแล้วก็จะสูงสูง
<laughs> ครับ อืม
เราก็ปรับปรุงไปตามตลาดมีคนอยากได้วัวใหญ่เราก็ทำให้มันใหญ่ขึ้น
อืมครับอย่างใหญ่นี้มาจากสายไหนครับ
อันนี้จะเป็นมันเป็นสายอเมริกาทั้งนั้นแต่อันนี้เป็นลูกบาไฟ
อืมครับ
เอ็นอาร์เอส
ใหญ่มาก
แม่เอ้ยสายแม่เขาเป็นลูกบาไฟแต่ตัวเขานี่เป็นลูก เออแปดสี่ห้าใช่ใช่เป็นลูกแปดสี่ห้า
ครับ
มัน ก็ มีลูกมาสองตัวแล้วเข้าตัวที่สามกำลังเลี้ยงลูกอยู่
อืม
ลูกนี่ขายได้สามแสนกว่าทุกตัวเลย
โอ้มันใหญ่เนาะดูจากแม่เขาดูจากหลังเขาโอ้เป็นแป้นเลยนะครับ
เนี่ยมีแต่คนชอบแม่ที่ใหญ่
ครับเนี่ยดูดูดูหลังทุกคน
ค่ะ น้องดูตัวนู้นจะเตี้ยหนาเห็นไหมคะ
ครับตัวข้างหลังใช่ไหมครับ
เนี่ย ค่ะเนี่ยค่ะ นี่อย่างตัวนี้ก็จะต่ำ
อืม
มันจะมีสองอย่าง
ถึงถึงเขาเตี้ยแต่เขาจะ อกเขาจะกว้าง
ไหล่หนาหลังหนา
อ๋อ
ขาไม่ยาวไง
คือแต่ละแต่ละตัวก็จะมีจุดเด่นไม่เหมือนกัน
ใช่ค่ะเนี่ยอย่างตัวนี้ก็จะสูงใหญ่มาก
ใช่ไหมครับ ครับ
เขาก็จะมันจะมีสองแบบอะค่ะ
ครับ
แล้วแต่ว่าถ้าขายาวไล่ไล่เดินทุ่งเขาก็อย่างอเมริกาเขาก็จะว่าใช้พื้นที่เยอะ
<laughs>
<laughs>
ครับอย่างเด็กๆเนี่ยก็นอนตัวนี้แยกยานมเหรอครับชุดนี้
อ่าชุดนี้หย่ามาก่อนแต่ชุดนี้หย่าทีหลังค่ะเพิ่งจะหย่า
อ๋อ อ๋อ
ลุกให้เขาดูหน่อยสิ
สวยมากเลยนะครับ
ชุดนี้จะได้ขวบแล้วมั้งคะเนี่ย
โอ้ดูดูดูตาเลิกลักเลยเนี่ย เนี่ยเนี่ย
นะลุกให้เขาดูหน่อยสิ
<laughs> โอ้สวยมากเลยนะครับ โอ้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 
ไอ้คู่นี้เพิ่งหย่า
ครับครับ ดูดู
หกเดือนค่ะยังไม่ได้ตีเบอร์เลย
โอ้ครับ ก็ปล่อยที่แปดเดือนเนาะคุณป้า
ใช่ค่ะส่วนใหญ่จะเนี่ยปล่อยรุ่นนี้ค่ะ
อืม
ใกล้ๆขวบแหละ
ครับ
จะปล่อยรุ่นนี้
นี่ดูดูผู้พูดเนี่ย
เขาจะเล่นกับคน
ยังไงเรา ยังไงเรา
เวลาเราเลี้ยงให้อาหารเขาแล้วลูบหน้าเขาทุกวันเขาก็เลยจะมาให้คนจับ
<laughs> อ๋อคาชิน
ชินกับคนค่ะ
กี่เดือนแล้วครับคุณบาทตัวเนี้ย
เอ๊ะไม่แน่ใจว่าได้เดือนหรือยัง
อืมอู้แข้งขาเขาใหญ่มากเลยเนาะ ดูดูย่นตั้งแต่เด็กเลยเราเนี่ยดูดิ
น่า ประมาณเดือนนะคะ
ดูแผงคอเขา นี่นะครับ ตั้งแต่เด็กเลย คุณป้า
ค่ะ
นี่ก็จะเป็นโซนที่เขาอาบแดดหน่อย
ค่ะปล่อยให้เขาออกมาเล่นแดด
นี่คือแม่เขา
แม่เขาตัวโน้นนะพี่เขา
อ๋อครับ
ผสมน้ำเชื้อลอนโคเป็นน้ำเชื้อวัวแดง ก็เลยออกมาแดงแต่
ตัวนี้จะได้เดินสนามประกวดไหมครับเนี่ย
ไม่ได้เดินหรอกค่ะไม่ได้ไป
<laughs>
วันนั้นน้องเขาซื้อเขาตกลงแล้วนะคะเนี่ยแล้วคราวนี้เขาเปลี่ยนตัวเอาตัวที่เคยไปประกวดมาราคาสูงกว่าไป
ดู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  ครับ
ตัวนี้ก็เลยไม่ได้เอาไป
กลมดิกเลย
ใช่ค่ะ
ดูครับ
มีคนซื้อแล้วแล้วคราวนี้ก็เปลี่ยนตัวไป
อืมตอนนี้ก็ว่างอยู่
เขาก็เลยยัง ก็เลยยังว่างอยู่
อ๋ อ
ค่ะ
อ่านะครับนี่ว่างอยู่ดูนี่ครับ ดูนะครับตัวนี้จะเป็นโครงสร้างไม่สูงมากแต่ว่าได้ความ
ไม่สูงมากค่ะจะเป็นเตี้ยๆค่ะ
กว้าง
ค่ะ
นะครับไหล่ใหญ่
ค่ะ เนี่ยแม่พันธุ์ที่
หลังกว้างหลังแคบ
หย่านมมาใหม่เขาก็จะหุ่นแบบนี้ค่ะเขาจะผอมหน่อย
อืม ครับ นี่คือเพิ่งหย่านมแล้วก็จะให้มาอยู่กับฝูงรวมกัน
ใช่ค่ะอยู่กับฝูงรวมกันค่ะ
นี่ นะครับ
ไอตัวนี้เป็นหัวท้องอยู่
ตอนนี้ท้องแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะเป็นหัวสาวค่ะ
อ๋อ ตอนนี้จะเข้าร่มกันแล้วเมื่อกี้คึกคืนมาก
<laughs> พักเดียวค่ะ แล้วก็เป็นแม่พันธุ์ที่อายุมากๆอ่ะเนี่ยอย่างตัวเนี้ยอายุสิบ
ครับ
สิบเจ็ดปีแล้วนะคะ ยังให้ลูกได้อยู่
สิบเจ็ดปีแล้ว
ค่ะนี่ตัวหนึ่งนี่นี่ก็อายุมาก
มีแบบนานๆกว่าสิบเจ็ดปีไหมครับคุณป้า
สิบแปดปีก็ บางน้อยตัวที่จะได้ได้ลูกมาขนาดเจ็ดสิบแปดปีเนี่ย
อ๋อครับอย่างตัวไหนครับที่ว่าสิบเจ็ดปี
ลูกสิ น่ะตัวข้างในค่ะ
ตัวที่อยู่ตรงราวปะครับ
ค่ะนี่เขาก็ท้องอยู่แล้วนะคะ
ท้องอีกแล้ว
ค่ะ นี่ตัวนี้แน่แน่เบอร์หนึ่งหนึ่งเจ็ดไอตัวนี้ก็หนึ่งหนึ่งห้าไอนี่ก็รุ่นเดียวกัน
ครับ อ๋ออย่างตัวนี้ที่คันอยู่ใช่ไหมครับคุณป้า
ใช่ค่ะ
สิบเจ็ดปีแล้ว
ค่ะ
โอ้โห
มันเกิด น่าจะสิบเจ็ดหรือสิบแปดอะไรนี่
ให้ลูกตลอดเลย
ก็มีอยู่ตลอดอะค่ะ
ทุกปีไหมครับหรือว่าสองปีครั้ง
บางทีก็สามปีสองตัวบางทีก็ปีละตัว
อืม
เนี่ยอย่างตัวนี้ปีละตัวมาสองครั้งแล้วแน่นั่น
อ๋อครับครับ
แต่ตัวนี้เมื่อช่วง ช่วงช่วงนี้มีมาสองตัวติดแล้วแล้วช่วงก่อนนี้มีมีไม่มีสามปีสองตัวมี
อืม
ผสมไม่ติด
กำไรเยอะเลยเนาะ
มันมันเป็นที่
ตั้งสิบเจ็ดปีเนี่ย
บางตัวอยู่ไม่นานก็ผสมไม่ติด
ครับแล้วลูกหลานเขาล่ะครับยาวขนาดนี้ไหม
ขายหมด ไม่ค่อยมี <laughs> ขายหมด
ไม่ ยังไม่ได้มีพันธุกรรมเขาเก็บไว้เลย
ใช่ค่ะเพราะว่าของเราเนี่ยเราไม่ได้คัดไปซ่อนไงคะ
ครับ
ตัวไหนสวยใครซื้อก็ขายหมด
ได้ราคาก็ว่ากันไป
ค่ะ อย่างตัวเนี้ยก็สูงใหญ่มากเลยนี่ก็ท้องสองลูกก็ขายไปแล้ว
อ๋อ
ก็ลูกสาวเขาบอกว่า แม่ตัวไหน พันธุกรรมมันก็เหมือนกันแต่จริงๆที่เหลือเนี่ยมันจะเป็น ตัวเหลือเขาเลือกทางนั้นนะพูดตรงๆเหอะ
<laughs>
สีไม่เข้ม
อ๋อนี่คือวัวที่ฟาร์มตอนนี้คือเหลือเลือกแล้ว
ตัวต่ำตัวเตี้ย ใช่
นะครับ
บางตัวที่เขาห่วงไว้ก็มีน้อยตัว
โอ้พ่อพันธุ์ตัวนี้นะครับ
ค่ะเป็นลูก
ก็เป็นเอาไว้ในกรณีฉุกเฉิน
บีบีบันสันไม่รู้บีบีบันสัน
ครับ
เนี่ยแม่เขาตัวเนี้ยค่ะ
อ๋อ
เป็นลูกในฟาร์มเอง
ครับแม่เขาโครงสร้างก็ดี ได้พ่อมาเยอะ
ใช่แต่แต่น้ำเชื้อนอกอะ
ก็บรรยากาศก็อยู่แบบนี้เลยนะครับ
อยู่แบบนี้อะค่ะ
ก็แบ่งเป็นโซนโซนแม่ท้องแม่ท้องว่างแม่เลี้ยงลูกเนาะคุณป้า
ค่ะ
อย่างวันนี้คุณป้าก็ให้อาหารเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะ
ให้ตั้งแต่ โมงประมาณโมงเช้าอะค่ะ
อ๋อมาให้เองเลยวันนี้
ให้เองทุกวันนะคะ
<laughs> หมายถึงว่า ตรงโซนนั้นก็ให้เรียบร้อยโซนนี้ก็ให้เรียบร้อย
ใช่ค่ะ
ให้เองเลย
ก็มันก็ไม่ได้ยากอะไรมาถึงก็
<laughs>
อาหารตัวไหนกินเบอร์อะไรเราก็ตักตักให้
ครับ
แล้วก็มาให้คอกนี้ตักให้คอกนี้พอคอกนี้ตักเสร็จแล้วก็เราก็ไปใส่ฟางคอกนู้น
ครับ
พอรอเอ๊ะนี่กินอาหารหมดก็มาใส่ฟางแล้วคราวนี้
อย่างอาหารเบอร์เนี่ยหมายถึงว่าอย่างเด็กๆนี่กินเบอร์อะไรครับ
เด็กๆก็กินอาหารวัวเด็กเก้าเจ็ดสอง
อืม
พวกแม่พันธุ์ก็จะกิน มีทั้งเม็ดทั้งผง
อืมครับ
ให้ผสมกันเพราะว่ากินเม็ดแล้วมันจะหมดเร็ว
ครับ
ผงมันจะกินช้าหน่อย
<laughs> ประหยัดหน่อย <laughs> นะครับแล้วแม่เลี้ยงลูกล่ะครับหรือว่าแม่ท้องกินตัวไหนทีนี้
เออแม่แม่เลี้ยงลูกจะกินโปรตีนสูงกว่าแม่ท้องแม่ท้องจะกินโปรตีนประมาณสิบหกอะค่ะ
ครับ อืม
แม่เลี้ยงลูกก็จะกินสิบแปด
ครับ
แต่อาหารผงกิน สิบแปดกับ ยี่สิบแต่บางตัวที่อายุมากๆอย่างวัวแก่เนี่ย
ครับ
ถ้าใกล้คลอดเราจะให้กินโปรตีนยี่สิบเอ็ด
อ๋อ
ค่ะแต่ช่วงนี้มันก็จะกินรวมกับเข้าไปโปรตีนสิบหก
อืมครับ อย่างนี้เขาก็กิน เคี้ยวเอื้องฟางไปเรื่อย
ใช่ค่ะ
อาหารเช้าก็กินไปแล้วส่วนหนึ่ง
ไอ้ไอ้ไอ้พวกแม่ที่ไม่ได้เลี้ยงลูกมันกินมื้อเดียวกินเช้ามื้อเดียวแม่หนึ่งสามห้าเห็นไหมคะปัจจุบันนี้หกร้อยกว่าแล้ว
อ๋อ
เนี่ยที่ว่าอายุเขา
ครับ
มากมันต้องดูตามเบอร์
ครับ ก็คือเบอร์ที่ขาหลังก็คือจำนวนเบอร์จำนวนตัว
ตัว ค่ะ
วันแรก ศูนย์ศูนย์หนึ่ง
ใช่ค่ะใช่
แล้ว ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ตอนนี้อยู่ไหม
ไม่มีอยู่
<laughs>
<laughs> เนี่ยมีแก่สุดเนี่ยเบอร์หนึ่งหนึ่งร้อยกว่าเนี่ยสองตัวนอกจากนั้นก็ไม่มีแล้วค่ะ
อ๋อครับ แล้วเบอร์ล่าสุดตอนนี้
หกร้อยสิบกว่าเนี่ยค่ะถึงหกร้อยยี่สิบ
อ๋อครับครับ ครับ นี่นะครับ นี่ จะดูที่ประวัติของฟาร์มนั้นนะครับ ดูตรงนี้ได้เลยนะครับ
ค่ะ คลอดวันไหนก็ลงวันที่คลอดแล้วก็เบอร์ก็ต้องรันกันมาเลย
ครับ นี่ นี่ก็เป็นอีกโซนหนึ่งเนาะคุณป้า
ค่ะนี่โซน
โซนหนึ่งอยู่ใกล้บ้านนะครับ
ค่ะ
ตัวนี้เป็นโซนเกี่ยวกับเลี้ยงลูกหรือว่าแม่สาวครับตัวนี้
อ่ะอันนี้จะเป็นแม่สาวเอาไว้ผสมแม่คลอดไม่ค่อยมีค่ะ
ครับ อืม
ส่วนใหญ่ถ้าถ้าแถบแถบนี้เขาจะคลอดก็ให้คลอดที่นี่แหละค่ะไม่ค่อยได้ไล่ไปนู่น
ก็จะให้ใกล้หูใกล้ตาเราหน่อย
ค่ะ
ตัวนี้
ตัวนี้เป็นลูกวีเอ่อรูดอฟแปดห้าหนึ่งค่ะ
ครับ
ค่ะแต่แม่
รูดอฟแปดห้าหนึ่ง
ค่ะ แม่เขาจะ โอ้ใช่เขาเป็นพี่แม่ตัวนู้นแม่เป็นสาย เอส เค สี่หนึ่งเจ็ด
อืม
แม่ก็เป็นหัวเท้าโบ๊ท นี่พี่ไอ้นี่น้องแม่มีลูกปีละตัวเลยถึงปีต้องคลอดถึงปีต้องคลอด
อ๋อครับ พันธุกรรมดีมากเลย
น่ะแม่ตัวเทาตัวนั้นนะคะ
ตัวเทาตัวนู้นเนาะที่เห็นนะ
ฝ้าค่ะที่อยู่ตัวเดียว
อ๋อครับครับ นี่นะครับ
อันนี้น้องเขา
พี่กับน้อง
ค่ะไอ้ตัวนี้เป็นลูกวีแปด แต่ตัวเนี้ยเป็นลูกวัวเทาไอ้เนี่ยเป็นวัวแดงนะเนี่ยแต่เขาไม่แดง
ครับ แต่ก็ยังดีที่ได้โบ๊ทมา
ตอนคลอดใหม่ๆเขาก็แดงแต่เขาถอดสีหมดเลย ตัวนี้ส่วนใหญ่ถ้าไม่ใส่หัวเทาก็จะแดงไม่รู้ตัวนี้ยังไงไม่แดง
สงสัยมาจาก
สัตว์สายไม่โกงกัน
สายปู่ สายปู่สายย่าเพิ่งมาแสดง
รูดอฟเราเกิดที่นี่เยอะมากแต่เราขายหมดลูกมันอะไม่ค่อย
<laughs> นี่ครับ ก็ถือว่าเป็นฟาร์มที่จำหน่ายวัวสวย ไม่ได้เป็นวัวคัดออก วัวสวยทั้งนั้นเลยที่ลูกค้าซื้อไป
ใช่ เราไม่ได้ไปซ่อนอะค่ะเขาชอบตัวไหนเราขาย
อืม ชอบไหนจิ้มราคาตรงกันเอาไป
ค่ะ
อย่างนั้นเลยนะครับ
ใช่ใช่ค่ะใช่
ไม่ใช่ว่า ตัวนี้ให้นมลูกไม่เก่ง เลี้ยงลูกไม่ดี เอาตัวนี้ปลด
ไม่ไม่
ไม่มี
ไม่มีค่ะถ้าตัวถ้าตัวไม่ดีเราขายเนื้อเลย
ตัวนี้ อืม ครับ นี่แหละเนาะสาเหตุที่ทำให้
เรา
ND Farm
ค่ะ
อยู่มาถึงวันนี้
ค่ะ
นะครับ
นี่มันก็ปล่อยลงแปลงไว้นู่นได้
ครับ อ๋อ ตัวนี้สามารถปล่อยลงแปลงได้
ใช่ค่ะปล่อยลงแปลงไปนู่นมันจะมีรั้วกั้นแล้วก็
สวยนี้มาก ผมเข้าไปได้ไหมครับเนี่ย
ได้เข้ามาได้ค่ะ ก็จะไล่ให้ดู
ดูดูดูแต่ละตัว ตัวนี้เป็นแม่ท้องหมดเลย
ไม่หมดทุกตัวค่ะ
ตัวนี้ครับท้องว่างแล้วครับ แม่สาว
อ่าแม่สาวตัวนู้นยังไม่รู้ว่าติดยังแต่ตัวนี้ติดผ่านแล้วค่ะ
อ๋อ
นี่แหละตัวลงไปเนี่ยผ่านแล้ว
ครับครับ นี่นะครับ เตรียมตัวใหญ่มาก นะครับ
ปีใหม่ลูกดูสิ ปีใหม่ลูกให้เขาดูหน่อย
อื้อหือ
เนี่ยวัวเทาเราสมัยก่อนจะเป็นวัวเทาอย่างนี้หมด
อู้ดูดูหลังเขาครับเนี่ย โอ้โหอ้วนตับเลย นะครับ
ตกใจอะไรแปปเปิ้ล
<laughs> ดูอ้วนตับเลย
แปปเปิ้ลตกใจอะไรลูก
ตรงนี้ หลังยาวมากเลย
ตัวนี้เป็นวัวสาว
ตัวห้าห้าสอง
เคยไปประกวดมาค่ะ
อ๋อครับ นะครับส่วนตัวนู้น ตูดสวยกลมดิกเลย ตัวสี่เก้าสองป่ะครับนะสี่เก้าเก้า
มีลูกตัวหนึ่งแล้วค่ะอันนี้เริ่มท้องสอง
อ๋อครับ
ค่ะ
สวยมากเลย นะครับ
แปปเปิ้ล
นี่
แปปเปิ้ลตกใจอะไรลูกอ๋อตกใจน้อง
<laughs>
อันนี้เราปิดคอกไว้ไม่ให้เขาลงไปแปลงธรรมดาเขาจะไปอยู่แปลงนอนร่มไม้นู่น
อ๋อครับตรงนี้พื้นที่กี่ไร่ครับตรงนี้
ตรงนี้พื้นที่เป็นร้อยไร่อะค่ะร้อยกว่าแต่ว่าเราก็กั้นไว้แค่นี้
อาการเป็นล็อกเป็นล็อกไว้ใช่ไหมครับ
ไปยัน ค่ะไปชายนู้นมันจะเป็นควายปล่อยออกไปแล้วมันก็จะ
ออกไปทางนู้น
มีสระน้ำควายมันจะอยู่ทางชายป่านู่นนะคะ
แต่ส่วนใหญ่ก็อยู่ประมาณกี่ไร่ครับวัวตรงนี้
อ่าที่วัวนี่มีประมาณห้าไร่ค่ะเนี่ย
สี่ห้าไร่เหมือนกัน
ค่ะค่ะ ก็ที่ล้อมไว้เท่านี้
ครับ นี่นะครับนู่น นะครับ ก็นี่เลยโครงสร้างดีทั้งนั้นเลย นะครับแข้งขา เป็นฟาร์มที่เลี้ยงมานานนะครับเรื่องพันธุกรรมไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับพัฒนามานานยาวนานมากสามสิบกว่าปีเนาะคุณป้า
ใช่ค่ะ พ่อพันธุ์เราก็ส่วนแม่พันธุ์เราไม่ได้เปลี่ยนแต่ว่าพ่อพันธุ์เราซื้อต่างประเทศส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้ใช้
นำเชื้อมาผสมตลอด
ใช่ใช้พ่อใช้พ่อพันธุ์รุ่นใหม่ๆ
ช่องทางติดต่อนะครับคุณป้าช่วงสุดท้ายแล้วนะครับเผื่อ พี่น้องสนใจอยากจะเข้ามาเยี่ยมชมหรือว่าอยากจะมาซื้อขายมาหาวัวไปเลี้ยงนะครับติดต่อที่ไหนบ้างครับ
เออก็ติดต่อได้ทาง เบอร์โทรศัพท์ค่ะ
ครับผม
ศูนย์แปดหนึ่ง แปดแปดเจ็ด เจ็ดเจ็ดแปดเจ็ดค่ะ
ครับผมใครอยากจะเข้ามาเยี่ยมชมมาเลือกซื้อเลือกหา
ค่ะ
วัวนะครับหรือซื้อเลือกหาอาหารก็มี
ค่ะก็มาเที่ยวชมได้ค่ะยังไม่ได้ซื้อไม่ได้อะไรก็อยาก
นะครับ
ว่างๆแวะมาเที่ยวชมได้ค่ะ
<laughs> ใครๆที่ผ่านมาแถวนี้เนาะ
จ้ะค่ะ
นะครับก็แวะมาเที่ยวชมได้วันนี้วันนี้ต้องขอบคุณคุณป้าอัมพรมากนะครับที่มาแนะนำมาแชร์ประสบการณ์ในการเลี้ยงวัวนะครับวันนี้ขอบคุณครับผม
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ ผมต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้ผม WasanNoy ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ